亲爱的观众朋友们，亲爱的同学们，亲爱的学生们，你们好。
老师你好。
老师你好。
你好，สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมครูพี่ป๊อปครับ นักเรียนคนสวยนะครับสองคนอีกเหมือนเดิมนะครับน้องเฟิร์นกับน้องแปนครับผม วันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ผมชอบมากๆเลยนะฮะนั่นก็คือเรื่องของการกินนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้จึงมีชื่อว่าทานอะไรดีนะ
กิน
นะครับพวกเราทั้งสองคนชอบทานอาหารไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะโปรดปราน
เวลาถามว่า คุณชอบทานอะไรเนี่ยนะครับคำว่าชอบเนี่ยนะครับเราเรียนกันไปตอนที่แล้วนะฮะเราใช้คำว่าชอบคืออะไรครับ
ใช่
喜欢
喜欢ถูกต้องอะไรแปลว่ากินครับ
喜欢
吃。
吃
喜欢吃คุณล่ะครับ你ใช่ไหมฮะอะไรล่ะครับ什么
你什么？
โอ้โหโครงสร้างนะครับโครงสร้างประโยคครับท่านผู้ชมน้องๆดูครับเหมือนในภาษาไทยมากๆเลยนะครับคุณชอบทานอะไรพูดครับ
你喜欢吃什么？
你喜欢吃什么？
ถูกต้องครับ你喜欢吃什么แปลว่าคุณชอบทานอะไรนี่เองนะครับแล้วทีนี้เวลาการทานอาหารเนี่ยนะครับเราใช้คำว่าอะไรครับ吃
吃饭。
吃饭。
吃饭ใช่ไหมฮะทีนี้你喜欢吃什么เราตอบว่า我喜欢吃饭ใช่ไหมฮะมันก็ดูกวนๆนะครับเหมือนภาษาไทยเฮ้ยชอบทานอะไรอ่ะเอาเราชอบกินข้าวอ่ะใช่ไหมฮะตอบอย่างนี้ได้ไหมครับดูกวนไปหน่อยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยนะครับคำว่าฟั่นเนี่ยนะฮะยังแบ่งเป็นมื้ออาหารอีกด้วย เข้าใจไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยนะฮะมันแปลว่า meal ก็ได้ไงมันมี2อย่างนะครับคำว่าฟั่นกับคำว่า餐สองคำนี้นะครับแตกต่างกันอยู่
ทาน
คำว่าฟั่นเนี่ยนะครับจะแบ่งเป็นแค่มื้ออาหารเท่านั้นนั่นก็คือ早饭午饭
饭
晚饭นึกออกไหมครับแต่คำว่าทันตัวนี้นะฮะ มันพิเศษกว่านั้นเพราะนอกจากจะแบ่งออกเป็น早餐午餐晚餐นี่คือมื้อถูกไหมครับ
ใช่
มันยังแบ่งออกเป็นชนิดของอาหารซึ่งหมายถึงอาหารฝรั่งอาหารจีนอาหารไทยอีกด้วยเพราะนั้นคำว่าฟั่นนั้นใช้ได้อย่างเดียวคือเรื่องของมื้อ
มื้อ
ถูกไหมฮะมื้อไหนเช้ากลางวันเย็นนะครับ早饭午饭晚饭แต่พอเป็นชันปุ๊บเนี่ยจะใช้เป็นมื้อก็ได้หรือจะใช้เป็นชนิดก็ได้นะครับเพราะเป็นอาหารฝรั่งอาหารจีนอาหารไทยทีนี้นะครับพวกเราเนี่ยนะครับชอบทานอาหารประเภทไหนกันล่ะครับอาหารอะไรฮะ
นิด
泰山。
ไทยทานเพราะคนสุราษฎร์ใช่ไหมฮะคนใต
อร่อยอร่อย
้นะครับแล้วเราล่ะครับชอบทานอะไรครับ
我喜欢吃
吃
中餐。
中餐ถูกต้องนะครับเพราะนั้นนะฮะก็มีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารจีนนะครับแบ่งออกเป็นง่ายๆเลยนะครับคำว่าชันนะฮะเพราะนั้นถ้าหากว่าเป็นอาหารไทยเราใช้คำว่าไท餐
泰山。
我喜欢吃泰餐ชอบทานอาหารจีนพูดสิครับ
我喜欢吃中餐。
เก่งมากครับ中餐นะครับถ้าหากว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นล่ะครับเราใช้คำว่า
日餐。
日餐นะโอ้กำลังฮิตมากเลยนะครับโอ้我喜欢吃日餐นะครับและถ้าหากว่าเป็นอาหารฝรั่งพูดว่ายังไง 西นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเราเอาคำว่า
西餐。
西 ที่หมายถึงตะวันตกเนี่ยนะครับใส่เข้าไปกับคำว่า餐คำว่า西餐นั้นจึงหมายรวมถึงอาหารตะวันตกทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสปาเกตตี้สเต็กแฮมเบอร์เกอร์อะไรเหล่านี้นะครับเฟรนช์ฟรายทุกอย่างนะครับเราจัดว่าเป็น
โอ้หิวเลย
西餐นะครับพูดไปแล้วก็หิวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
西餐นี่ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นอาหารที่เป็นหนึ่งในชนิดที่มีผู้บริโภคมากที่สุดในโลกแต่มันไม่ค่อยจะดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ เขาเรียกว่าอะไรครับพวก fast food นะครับ fast แปลว่าอะไรครับ เร็วใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาหารประเภท
เร็ว
fast food เนี่ยครูต้องสอนซะหน่อยละเรียกว่าอะไรครับ
快餐
快餐。
ถูกต้องเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวของอาหารก็ประมาณนี้นะครับง่ายๆแต่เดี๋ยวเทปหน้าเราจะมาเจาะกันเรื่องของเครื่องดื่มอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่วงเวลาจีจะจ้อจีนกับครูป๊อปก็หมดลงแล้วนะครับแล้วพบกับผมครูป๊อปแล้วก็น้องเฟิร์นน้องแปนได้ใหม่นะครับสัปดาห์หน้าเวลาเดิมสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย再见。
อืม
บาย